สวัสดีสมาชิก เพื่อนนักลงทุน เจ้าของกิจการแล้วก็นักธุรกิจทุกท่าน รวมไปถึงผู้ที่สนใจหาความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจก่อนที่จะเริ่มลงมือทำจริงๆ ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เป็นธุรกิจ อีกประเภทหนึ่งที่ น่าที่จะพูดถึงอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในบ้านเรา ก็คือ การนำเอาตราสินค้า ความคิดไอเดีย แม้กระทั่งตัวสินค้าของเขาเอง มาขายต่อ โดยมีการเสียค่าใช้จ่ายเบื้องต้น เป็นค่าในการทำการตลาดที่เขา สร้างแบรนด์มาจนทั้งถึงทุกวันนี้ที่มีชื่อเสียง นั่นก็คือการเข้าไปลงทุนในธุรกิจที่ทำเป็นแฟรนไชส์ ซึ่งเขาจะแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายแรกเขาเรียกแฟรนไชส์ซอร์ ก็คือคนที่ดำเนินธุรกิจมาแล้ว มีการ สร้างชื่อเสียง สร้างแบรนด์สินค้าและบริการให้เป็นที่รู้จักของผู้บริโภค อันนี้เรียกแฟรนไชส์ซอร์ พอเขามีชื่อเสียงสักพักหนึ่ง เขาก็จะมีวิธีการขยายตลาดออกไปโดยไม่ต้องลงทุนเอง นั่นก็คือเอาตราสินค้าตรงนี้ไปให้คนอื่นทำต่อ ซึ่งคนที่ไปทำต่อตรงนี้เรียกว่าแฟรนไชส์ซี ซึ่งแฟรนไชส์ซีตรงนี้ จะเป็นรายย่อยบุคคลธรรมดานิติบุคคล และเรากำลังจะพูดถึง ในการที่จะตัดสินใจว่าควรจะซื้อหรือลงทุนในแฟรนไชส์อะไรบ้าง สาเหตุที่นำมาพูดถึงในวันนี้ ก็เพราะว่า มันมีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้าย เอาข่าวดีก่อน เอ่อ ช่วงต้นปีมาแฟรนไชส์เนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่ จัดอีเวนต์ทันทีเลย ปีใหม่ปั๊บจัดอีเวนต์เลย เพื่อ ประชาสัมพันธ์ โดย นำแฟรนไชส์ซอร์ที่มีตราสินค้ามี แฟรนไชส์เป็นเจ้าของแฟรนไชส์เนี่ยมาจัดบูธแสดงว่าตัวเองมีสินค้าอะไรบ้าง มีบริการอะไรบ้าง เพื่อให้บรรดา เจ้าของกิจการหรือผู้สนใจรายย่อยจะเป็นในกในขอหรือเป็นบริษัท A บริษัท B ก็ตาม เข้ามาดูหากสนใจซื้อสามารถดีลทำสัญญาสัญญากันได้ ก็ดำเนินธุรกิจในแง่ของแฟรนไชส์ซี แล้วทุกๆบูธก็มักจะบอกว่า รับประกันว่าจะคืนทุนภายในหนึ่งปี สองปี สามปีว่าไป บางรายเนี่ยและจำนวนไม่น้อยเลยบอกว่าคืนทุนภายในไม่ถึงปี พูดกันเป็นเดือน คืนทุนภายในกี่เดือน ด้วยเงินลงทุนหลักพัน หมื่น แสน ล้าน ก็ว่ากันไป บางแฟรนไชส์ซอร์ก็มีคิวต่อยาวที่จะมาซื้อมาลงทุน สำหรับบางแฟรนไชส์แต่บางแฟรนไชส์ก็เพิ่งเปิดหรือยังไม่มีชื่อเสียงเพียงพอก็ไม่ได้รับความสนใจ แต่กระนั้นก็ดีในฐานะคนที่ไปซื้อ ถ้าเขาบอกว่าเอ๊ะจะต้องคืนทุนภายในเท่านั้นเท่านี้ เคยสงสัยไหมว่าโอ้ทำไมมันเร็วนะเคยสงสัยไหมว่า มันคืออะไรทำไมจะต้องเอามาเป็นจุดขายว่าจะคืนทุนภายในเมื่อไหร่ นั่นคือข่าวดีแล้วก็มีคำถามตามมาสำหรับข่าวดีนั้น เรามาดูข่าวร้ายบ้าง เมื่อไม่นานมานี้เองไม่กี่สัปดาห์ต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา ก็มีข่าวว่าแฟรนไชส์ซอร์คือคนที่เอาแฟรนไชส์เนี่ยมาขาย มาให้บรรดารายย่อยในกรในขอบริษัท A บริษัท B เข้ามาซื้อแฟรนไชส์เองปรากฏว่า ปิดกิจการอย่างทันทีทันใด มีบรรดาแฟรนไชส์ซีอยู่เป็นหลักร้อย ที่ จะต้องเคว้งคว้างเพราะว่า อย่างที่บอกว่า เขาทำธุรกิจโดยอาศัยชื่อโดยอาศัยแบรนด์ตราสินค้าของคนที่ขายแฟรนไชส์นั้น รวมถึงอาจจะต้องซื้อผลิตภัณฑ์ของคนที่ขายแฟรนไชส์ด้วย เมื่อเป็นอย่างนั้นคนที่ไปซื้อมาหรือแฟรนไชส์เดือดร้อนแน่นอน ทีนี้ในฐานะที่ เป็นการ แชร์ข้อมูลที่ มุ่งให้ประโยชน์ให้ความรู้ทางด้านโดยเฉพาะทางด้านการเงินอาจจะรวมถึงการบริหารจัดการด้วยสำหรับบรรดาในกรในขอเนี่ยหรือบริษัท A บริษัท B ที่เป็นรายย่อยซึ่งเป็นคนที่สนใจจะซื้อหรือได้ซื้อไปแล้ว ถ้าได้ซื้อไปแล้วก็ อาจจะสายเกินไปอันนี้จะเป็นเกร็ดความรู้ในแง่ว่าก่อนที่ท่านจะซื้อนั้น ท่านจะต้องดู คำว่าคืนทุนมันมีความหมายยังไง ไอ้ที่เขาบอกมาคืนทุนไม่นานเนี่ยมัน จริงเท็จยังไง เราเองในฐานะคนไปซื้อต้องจ่ายเงิน ต้องรู้ต้องเข้าใจว่า คำว่าคืนทุนนั้นมันคำนวณมาจากอะไร เดี๋ยวเรามาดู วิธีการคำนวณ จะมีภาษาอังกฤษเยอะไปหน่อยแต่ว่า สามารถอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจได้ง่าย เรามาดูกรอบน้ำเงินข้างบนสุด มันเป็นภาษาอังกฤษ ไอ้คำว่าคืนทุนเนี่ย จริงๆนั่นมันมาจากชื่อเต็มคือ ระยะเวลาคืนทุนเพราะเวลาเขาบอกว่าคืนทุนภายในเท่านี้ปีเท่านี้เดือน ชื่อเต็มๆเทอมในทางการเงินจะเรียกว่าระยะเวลาคืนทุนภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่า payback period มันมี period เพราะว่ามันต้องบอกให้ได้ว่ามันระยะเวลากี่ปีกี่เดือนที่จะได้เงิน คืนมา ชื่อมันตายตัวว่า เงินที่ลงจะได้คืนกลับมาภายในระยะเวลาเท่าไหร่ มันก็จะมีสูตรง่ายๆ ก็คือ เอาเงินที่ลงไปทั้งหมดตอนแรกเริ่ม ไม่ว่าจะเป็นค่า royalty fee ค่า แฟรนไชส์ fee ค่า ผลิตภัณฑ์ที่ต้องซื้อมาตอนแรก ค่า ในการตกแต่งร้านที่บางแฟรนไชส์เซอร์เขา บังคับบังคับให้ขายหรือบังคับว่าจะต้องจัดร้านจะต้องในรูปแบบเขาหรือสิ่งต่างๆที่เขาจะต้องจัดหามาให้กับคนที่ซื้อแฟรนไชส์จะต้องเป็น เอกลักษณ์ของเขา ค่อนข้างครับเงินทั้งหมดตรงนี้มันเป็นกี่บาทเราเป็นตัวตั้งเลยภาษาอังกฤษเขาจะได้เป็น initial cash outlay ก็คือ ลงไปเท่าไหร่ ดังนั้นมันไม่ไม่ใช่แค่เงินลงทุนแค่ในเรื่องของ ซื้อตรามาแล้ว ไม่ในแง่ของ ค่าใช้จ่ายในการช่วยแฟรนไชส์เซอร์ทำการตลาดแต่มันจะรวมเป็นแพ็กเกจเลย เขาบังคับคุณเลยต้องซื้อวัตถุดิบอย่างน้อยเท่าไหร่ เอ่อ เอ่อพวกแพ็กเกจจิ้งต้องซื้อเท่าไหร่จะต้องมีป้ายชื่อเขายังไงกี่บาทติดแบบไหน ทั้งหมดเป็นเงินที่จะต้องลงทุน อาจจะรวมถึง เงินถ้าเกิดว่าเจ้าของ กิจการในกรในขอบริษัท เอ บี รายย่อยที่ไปซื้อแฟรนไชส์มาต้องไปเช่าสถานที่ก็อาจจะต้องรวมบรรดาเงินมัดจำในการเช่าสถานที่ปกติมันจะมีเงินประกันสัญญาในการเช่า ต้องรวมตรงนี้เข้าไปด้วย หรือ อื่นๆใดก็ดีที่ต้องเช่นอาจจะต้องไปซื้อมอเตอร์ไซค์มา เงินตรงนั้นที่จ่ายซื้อจะต้องถือเป็นเงินลงทุนเริ่มแรกที่จะไปตรวจตั้ง ทีนี้วิธีการหาเอาเงินทั้งหมดที่ต้องลงทุนเนี่ยหารด้วยเงินที่จะได้กลับมาในแต่ละปี ซึ่งเงินที่จะได้กลับมาในแต่ละปีนั้น จะเป็นการคาดการณ์ของเด็กกในของบริษัท เอ เอ็ม ซี คนที่มาซื้อแฟรนไชส์ก็คือตัวท่านนั่นเอง ท่านจะต้องคาดการณ์ให้ได้ ถามว่าเอ๊ะแล้วคนที่ขายแฟรนไชส์เขาไม่ได้คาดการณ์หรอเขาคาดการณ์แต่ เราต้องนึกว่าเขาจะต้องมองโลกสวยมองเพราะเขากำลังจะขายแฟรนไชส์ของเราถูกไหม ดังนั้นท่านจำเป็นที่จะต้องคำนวณในตัวเลขของท่านเอง ว่า เมื่อ นำแฟรนไชส์มาแล้วตั้งเป็นร้านแล้วลงทุนนู่นนี่แล้ว เริ่มประกอบธุรกิจขายภายใต้แบรนด์สินค้าของเขาแล้ว ท่านจะได้เงินจากการขายสินค้าหรือบริการนั้นกี่บาทในแต่ละปี ท่านจะต้องมีค่าใช้จ่ายมีต้นทุนกี่บาทในแต่ละปี ทำออกมาแต่ละปีแต่ละปีเลยก็อย่างน้อยๆสามปี ลองทำออกมาก่อนอย่างน้อยๆสามปีถ้าแฟรนไชส์บอกว่าห้าปีคืนทุนท่านก็ต้องทำเป็น เงิน สุทธิ เงินที่รับหักเงินที่จ่ายในแต่ละปีไปจนทั้งถึงห้าปี เพื่อ ดูว่า มันจะเป็น คืนทุนหรือมันจะได้เงินกลับมาภายในห้าปีจริงหรือไม่ บรรทัดที่ หนึ่ง อันนั้นไม่ยากในตัวเลขสีแดง ในนี้ยกตัวอย่างมาเป็น สี่หมื่น สี่หมื่น บาทตรงนี้เราเรียกเป็น สี่หมื่น บาทแล้วกันจริงๆแล้วมันคือ หน่วยนี้เป็นดอลลาร์เป็นเอาตัวอย่างมาจากตำราต่างประเทศสมมติว่าเป็น สี่หมื่น บาทจะได้เข้าใจง่ายๆ อันนี้จะเป็นลงทุนอย่างที่ว่าเป็นตัวตั้งสมมติว่าเป็น สี่หมื่น แล้วหารด้วยในแต่ละปีที่เกิดขึ้น ในแต่ละปีเนี่ย ปีที่หนึ่งสมมุติว่าท่านประมาณการของท่านมาเอง ว่ารายรับในปีนี้เท่านี้รายจ่ายเกิดขึ้นเท่านี้ สุทธิแล้วรับหักจ่ายเป็นกี่บาทสมมติปีที่หนึ่งสุทธิเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีที่สองสุทธิเหลือ สองหมื่น ปีที่สามสุทธิเหลือ สองหมื่นแปดพัน จากตรงนี้เนี่ย เราให้พักตรงนี้ไปก่อน ในแง่ของกรอบการเงินเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าค่าเงินเราในแต่ละปี ด้อยลงไปทุกปี มูลค่ามันด้อยลงไปสังเกตง่ายๆเมื่อห้าปีที่แล้วท่านซื้อข้าวกะเพรา ไก่ไข่ดาว จานละเท่าไหร่ เมื่อห้าปีที่แล้ว ปัจจุบันเท่าไหร่ ด้วยขนาด ไข่เท่าเดิมเลย ข้าวปริมาณเท่าเดิมไก่อาจจะน้อยกว่าเดิม หรือมากเดิมไม่มากน้อยแต่ราคามันขยับไปเกือบเท่าตัวจากสามสิบห้าเป็นหกสิบณวันนี้ นั่นแสดงว่าอะไรแสดงว่าเงินที่เคยจ่ายสามสิบห้าเนี่ยไม่สามารถซื้อกะเพราได้แล้วณวันนี้ ต้องใช้เงินเกือบเท่าตัวเป็นหกสิบบาท แสดงว่าเงินเราด้อยลง เมื่อเป็นอย่างนั้นในทางการเงินเขาบอกว่าไอ้ที่แล้ววันนี้เรามานั่งคาดการณ์กันว่า รายรับหักรายจ่ายในแต่ละปีเกิดขึ้นเท่าไหร่ มันไม่เป็นตัวบอก ที่แท้จริงเพราะว่า ในห้าปีข้างหน้าหรือสามปีข้างหน้า เงินที่รับน้อยกว่านี้ถูกไหมเพราะเรามองแล้วว่าเราเข้าใจแล้ว ไอ้ทฤษฎีข้าวกะเพรามันทำให้เราเข้าใจว่าเงินในอีกสามปีข้างหน้าห้าปีข้างหน้า มันไม่ใช่หมื่นห้าไม่ใช่สองหมื่นไม่ใช่สองแต่น้อยกว่านั้นถามว่ามันน้อยเท่าไหร่นักการเงินเขาคิดสูตรมาให้เสร็จสรรพเขาคิดว่าผ่านไปหนึ่งปีจากเงินหนึ่งบาทจะเหลือ ศูนย์จุดเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง บาทหรือเก้าสิบ สตางค์ ซึ่ง คือในบรรทัด หมายเลขสาม อันนี้ ท่านไม่ต้องกังวลเพราะว่าสามารถหาเขาเรียก factor คือตัวคูณเพื่อมาหาดูว่าเงินเงินเราเนี่ยด้อยค่าไปกี่บาทดังนั้นในปีที่หนึ่งที่เราคาดการณ์เนี่ยผ่านไปสิ้นปีเงินมันด้อยแล้วนะแค่ปีเดียวเงินก็ด้อยแล้วจากเราคิดว่านี้ น่าจะได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เอาเข้าจริงๆปลายปีค่ามันจริงเหลือแค่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบเจ็ด มาจากอะไรมาจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณ ศูนย์จุดเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เหลือเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบเจ็ด อะไรก็ตามคูณด้วยที่น้อยกว่าหนึ่งค่ามันยังลดต้องลดลง ในปีที่สองทำนองเดียวกันท่านคาดวันนี้ว่า อีกสองปีข้างหน้าท่านจะได้เงินมา สองหมื่น สุทธิรายรับหักรายจ่าย แต่เอาเข้าจริงเนี่ย เงินที่รับอีกสองปีข้างหน้าค่ามันน้อยลงไปท่านเอา factor ตัวเนี้ยในบรรทัดที่สามที่ขีดเส้นใต้เนี่ยคูณด้วย ศูนย์จุดแปดสองหกสี่ จากจาก สองหมื่น ค่ามันจะด้อยเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปีที่สามยิ่งด้อยอย่างที่บอกยิ่งนานวันไป เงินยิ่งด้อยค่าลงจะเห็นได้ว่าตัวคูณน้อยลงมาเรื่อยๆจาก ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง มาเป็น ศูนย์จุดแปดสองหกสี่ แล้วเหลือเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้าหนึ่งสาม ปีที่สามเอาเงิน สองหมื่นแปดพัน ที่คาดว่าจะได้รับในสามปีข้างหน้าคูณด้วย factor ทีนี้ ศูนย์จุดเจ็ดห้าหนึ่งสาม เหลือเป็น สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบหก เห็นไหมว่าเงินมันด้อยลงไปเรื่อยๆ นี่คือหลักการที่ ใช้ในการเงิน เศรษฐศาสตร์ แล้วก็ในชีวิตจริงเป็นอย่างนั้น เราจะไม่คุยกันอะไรเลยเพราะเราไม่ใช่นักการเงินไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ว่าเอ๊ะทำไมมันต้องเอา ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเจ็ด ไปคูณมันมาจากอะไรมันมีที่มาแต่ว่าณ คลาสนี้เรายังไม่พูดถึง เมื่อเรารู้แล้วว่าเงินที่เราจะรับสามปีข้างหน้าแต่ละปีแต่ละปีค่ามันด้อยลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ในปีที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในปีที่สองและ สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบหก บาทในสิ้นปีที่สาม เรามาดูว่าเงินที่ลง สี่หมื่น นะวันนี้ มันจะเริ่มคุ้มคำว่าคุ้มคือเงินที่ได้ในอนาคต จะหักกบลบหนี้ให้ สี่หมื่น นั้นเป็นศูนย์เมื่อไหร่ อันนี้คือคำนิยามคำว่าการคืนทุนหรือ payback อ่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน พอสองปีผ่านไปก็เอา หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบเจ็ด บวกกับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็จะเป็น สามหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบห้า ถึง สี่หมื่น หรือยังไม่ถึง ไปต่ออีกปีที่สาม ปีที่สามบอกทำเงินได้อีก สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบหก เอ๊ะ เมื่อเอา สามหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบห้า บวกกับ สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบหก เกิน สี่หมื่น เราจะหาว่าเราจะคืนทุนเมื่อไหร่ แสดงว่า มันจะคืนทุนเอาระหว่าง กลางปีที่สประมาณภายในปีที่สามใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่าเดือนอะไร เราก็หาถ้าเราอยากรู้เราก็หาย่อยไปอีกว่าเอ๊ะ ถ้า ทั้งปีเนี่ย ในปีที่สามนะในปีที่สามสามารถทำเงินได้ สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบหก บาท แล้ว เราต้องการในส่วนที่เหลือให้ครบสี่ เราได้มาปีที่สองทั้งหมดแล้ว สามหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบห้า ในแถวที่ห้าเห็นไหม เราก็เอา สี่หมื่น ไปลบจะเหลือว่ายังขาดเงินอีก เก้าพันแปดร้อยสามสิบห้า ที่จะต้องทำให้ครอบคลุม cover ในเงินลงทุน สี่หมื่น เราก็จัดการมาเทียบเหตุยางเลยว่าถ้าจะต้องทำหนึ่งปีมันได้เงิน ถ้าจะต้องทำหนึ่งปีมันได้เงิน สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบหก แล้วจะต้องทำกี่ปีถึงจะได้เงิน เก้าพันแปดร้อยสามสิบห้า เทียบเหตุยางกลับกัน ทำเงินได้ สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบหก บาทใช้เวลาหนึ่งปี ต้องการทำเงิน เก้าพันแปดร้อยสามสิบห้า บาท ใช้เวลาเท่าไหร่ก็คือเอา เก้าพันแปดร้อยสามสิบห้า หารด้วย สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบหก คูณนิดนึงก็หนึ่งปี ออกมาเป็นเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ศูนย์จุดสี่เจ็ด นั้นเทียบหาว่ามัน คือเทียบหาเป็นเดือนได้ได้ก็คือคูณด้วยสิบสองมันจะเป็นกี่เดือนก็ตกประมาณสักกลางปีครึ่งปี ดังนั้นมันก็จะได้เอาสองปีที่ผ่านมา ที่เราเริ่มทยอยคืนทุนบวกกับอีกแค่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ปีก็จะเป็นทั้งหมดคืนทุนภายในเวลา สองจุดสี่เจ็ด ปีหรือถ้า ศูนย์จุดสี่เจ็ด นั้นแปลงให้เป็นเดือนก็คือประมาณ ห้าจุดหกเจ็ด เดือนก็คือเริ่มต้นเดือนที่หกก็จะคืนทุนแล้ว อันนี้คือวิธีการคำนวณแบบเร็วๆง่ายๆที่มีความเที่ยงตรงแล้วก็นำไปใช้ในการเช็คกับสิ่งที่แฟรนไชส์เซอร์เขาเสนอขายแฟรนไชส์เรามา แต่สิ่งที่ยากที่สุดนั้นคือการประมาณการ ซึ่งในคลาสนี้จะไม่ยังไม่สอน ต้องลงไปลึกว่ากว่าจะได้ว่ามีกระแสเงินสดเข้ามาในแต่ละปีเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่ มันมีที่มาอย่างไร เดี๋ยวเราก็จะพูดในสเต็ปถัดสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อน ก็หวังว่าผู้ที่คิดอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรืออาจจะเริ่มเป็นแล้วก็ได้ สามารถนำหลักการนี้ไปใช้ในการคิดถ้าเตรียมที่จะขยายธุรกิจอื่นต่อไป อันนี้จะมีประโยชน์มาก เพราะถ้าเรามีทางเลือกว่าจะทำธุรกิจไหน เดี๋ยวนี้มันมีธุรกิจหลากหลายมาก เราก็ต้องเลือกธุรกิจที่มันมีการคืนทุนได้ไวที่สุด ถูกต้องไหม อย่าไปหลงประเด็นว่าเลือกลงทุนในธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนน้อยที่สุด มันไม่ได้ตอบโจทย์ว่าจะคืนทุนเร็วที่สุดเสมอไป มันขึ้นอยู่กับคอนเซ็ปต์ของการทำธุรกิจนั้นๆ ว่ามันมีดีมันตอบโจทย์กับผู้บริโภคแค่ไหน สำหรับวันนี้ก็ทำตามกำหนดการไม่เกินครึ่งชั่วโมง แล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้า